สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ มื้อนี้นะครับผมกับวันที่ 10 เดือน 7 ปี 67 นะครับตรงกับวันพุธ เป็นมื้อของ ลาวพัฒนาออกนะครับก็นำแนวทางตัวเลขมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะบ่พลาดนะครับผม นะครับ คิดว่าน่าจะบ่พลาดนะครับเอาก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขนะครับผมก็ ขอฝากคำเตือน ไว้นำนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของ มื้อนี้นะครับผมก็มาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ เลขที่ออกนะครับ842 878นะครับ หามนะครับพี่น้องเลขหามนะครับ878นะครับข้างบน3ตัวบน878 2ตัวล่างก็28นะครับ ส่วนเลขในตารางนะครับก็ เข้า ตาม คาดนะครับเข้าตามคาดนะครับเข้า28นะครับผม เข้า28นะครับ ส่วน3ตัวไม่เข้านะครับผม3ตัวไม่เข้านะครับไม่มี7ด้วยพี่น้อง ส่วนตัวรูดวิ่งนะครับรูดวิ่งก็เข้าที่2นะครับผมเข้าที่2ล่างนะครับ2ล่างนะครับผมแอดให้บนนะครับลงไปล่างนะครับ จับคู่กับเข้าที่8 2ตัวกลับนะครับเข้าที่8 2ตัวกลับนะครับผม เลขออก28ล่างนะครับแต่เขาแอดให้8 2นะครับ ก็ เป็นตัวกลับนะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดนี้หลุดนะครับหลักร้อยงวดนี้หลุดนะครับ ก็ ต้องขอแสดงความดีใจครับ FC ที่โชคที่มานะครับผมส่วนแอดก็ บวกนิดหน่อยนะครับ บวกนิดหน่อยนะครับผม เอามาเบิ่งกันต่อเลยครับผมสำหรับของวันที่10นี่นะครับมาตามกันต่อเลยครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับผมงวดนี้ก็ บ่น่าจะพลาดนะครับผมบ่น่าจะพลาด ลาวพัฒนางวดประจำวันที่10เดือน7ปี67นะครับ เลขในตารางนะครับผมเลขในตารางก็มี0189 0189645นะครับ0189645นะครับผม นี่คือเลขในตารางนะครับงวด นี้นะครับผม งวดนี้นะครับการันตีต้องมาแน่นอนครับ ในตารางต้องมาแน่นอนนะครับงวดนี้เข้าแน่นอน อาจจะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับคิดว่านะครับผมอาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับ3ตัวอาจจะแตกนะครับในตารางงวดนี้นะครับผม0กับ1มาคู่กันครับต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ0กับ1มาคู่กันนะครับผมสูตรเดียวกันอาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม มาแน่นอนครับ อาจจะเป็นล่างนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นล่างหรือหลักร้อยนะครับ อาจจะเป็น เอาล่างนะครับผมแน่นอนนะครับ ส่วน8กับ9ก็มาคู่กันนะครับเป็นสูตรเดียวกันนะครับผมก็เลือก8มานะครับ ส่วน4 5 6นี่ครับผม4 5 6มาแน่นอน มาแน่นอนนะครับ4 5 6อาจจะเป็น2ตัวก็ได้มาอาจจะมา2ตัวก็ได้นะครับ แอดก็เลือก6กับ4ไว้นะครับ6กับ4 6กับ4นะครับ แล้วก็1กับ8นะครับเลือกมานะครับผม ฉะนั้นแล้วเลข ติด เลขวินนะครับผมก็1846นะครับ1846นะครับเลขวินนะครับผม ส่วนตัวรูดวิ่งนะครับ0กับ1นะครับให้เด่นที่ล่างนะครับ0กับ1ให้เด่นที่ล่างนะครับผม บนก็ได้ครับบนเป็นหลักร้อยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นหลักร้อยนะครับผม ที่นั่นก็คือแน่ๆคือ1 0ล่างมาล่างนะครับ0มาล่างนะครับผม จับคู่นะครับจับคู่ก็04 05 08 14 15 18นะครับ46 48 58นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยก็มี4 8 1 0นะครับ4 8 1 0นะพี่น้องหลักร้อยงวดนี้ คือสิมาอยู่นะครับมาแผ่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็4นะครับ อันนี้คือหลักร้อยนะครับ จับคู่ 3 ตัวนะครับผม 3 ตัวก็18เอ้ย481 146 นะครับ 4 ตัวนะครับผม 4 ตัวเอาเบิ่งคนเดียวเห็นคนเดียวนะครับขออภัยครับ ส่วนเลข 4 ตัวนะครับ 4 ตัวก็คือ 8146 8046 นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ แนวทางของ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 10 นะครับวันที่ 10 คือมื้อนี้นะครับผม ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเขามีดูเด้อพี่น้อง มักจัดขัดกับพานนะครับบ่มักกับเบิ่งโปรความบันเทิงนะครับให้กำลังใจแอดไปนะครับผม เอาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ครับถ้ามักที่แอดจับคู่ให้นะครับ ผมก็จับกันเองได้นะครับ จับกันเองได้ในตารางนะครับ ในตารางมาแน่นอนนะครับ มีแน่นอนนะครับ ไปมักตัวใดจัดตัวนั้นนะครับ ผม ส่วนตัวที่เน้นนะครับ ก็ 04 14 15 46 48 แล้วก็ 58 นะครับ ตัวเน้นน่าจะเข้านะครับงวดนี้นะครับผม แต่ว่าก็ อยากให้ทุกคน ลงทุนหมดทุกตัวนะครับ มีแน่นอนนะครับผม อ่ะก็ขอฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับก็เปิด การมองเห็นนะครับผม ไปมักชื่นชอบในทางตัวเลขก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมเอามื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานนำกันร่ำรวยนะครับ ผมถูกหวยพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับงวดนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ